มชาติ อันนี้เขาเรียกผักโขมนะคะ ผักขม ผักโหม ผักโขม ผักขม ผักขมแบบบ้านๆค่ะ สรรพคุณทางยาเพียบเลยค่ะ อันนี้เขาจะเป็นดอกของเขานะ เป็นผักขมธรรมชาติ เพราะกินอร่อยค่ะ ลวกทำน้ำจิ้ม ยิ่งน้ำพริกปลาร้าแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ต้นเล็กมัน
มันนี่กาไปใส่น้อมันนี่กาคือบ่มีตัดมันตัดตัว
แต่ชมไป
ไปอีหยังตลาดมันก็สิไปหลายคนแท้ เออคันเรามาบอกเราขึ้นมาหากูเนี่ยเด้อมาเฮ็ดผักซอยกูเนี่ย มันเด็ดเลาะใบเลี้ยงอ่ะ อีตู้ก็มีแต่มัด เลาะกาบมองมัดแล้วก็เลาะ มัดอย่างเดียวทีนี้ หอมกว่ามันจึงได้ล้างได้นั่นคือกันหมดนั่นล่ะ ต้นน้อยมันได้เฮ็ดยากอยู่ ตัดแม่งกินจังว่าน่ะมันก็บ่ได้ตัดดู มันงามพร้อมกันน่ะนะความหมาย คันมันอันนั้นเดี๋ยวยอดเอายอดบ่น่ะมันเกิดบ่พร้อมกัน
แมงลักบ่
ฮะ
แมงลักบ่
เออ ว่าสิตัดหน้านี่ออกให้มันหมดก่อน ซุมนั้นบ่ทันได้ตัดดอกมันสิมัดบ่แล้ว คันมันได้100หรอกจั่งสิมาตัดอีกร้อยที่สอง นั่นมามัน ส่วนเฮาสิแล้วเฮาก็ทำแม่นาเนาะ คำมา
AI
แรงจังสิ
กลับบ้านค่ะ
แรงจังสิ กินข้าวกินน้ำหอนยามเฮาฟ้าว ก็ปล่อยให้อดซั่นตัวเมื่อวาน โอ้เขาเมียน มื้อนี่ก็ยังแต่ผลนอนแล้วกินแล้วจังค่อย หนีไปหาเหรียญต้น บ่มีหยังนี่ก่อนออกไปนี่ไปขี่เส้นหน้าบ้านเขาดิบัดนี้
<laughs>
พูดอ่ะเฮียนไม่เงี้ยพังเฮียนมึงยี่เตี้ยคุณมัน
อ่า
โอ้ยมึงแต่มึงบ่ฮู้จักคุณคนเนาะบักฮามเอ้ยว่าสิดอก บอกอีหยังมึงบ่รู้เรื่องเลยเนาะว่าซั่นดอกว่าให้ มาขี่แม่งสิใส่หน้าบ้านคนกูสิฝังใส่นี่กูว่าสิเครียดให้เฮาบ่มากินฮอดเขาก็ยังว่า
<laughs>
กูเครียดเด้อกูด่ามัน
ว่า
มันบ่มาย้อนหยังมันด่าเขาด่ามันหูจักแหม
อ่า
เนี่ยปลูกพริกยามนี่มันล่ะสิได้กินเห็นบ่นี่ เอามาวังอันนี้แต่พร้อมกันกับบักเขียที่ซุ่ม แต่ว่านั่นเอามารุ่นวังอันนัดวันที่5กำลังติดติด มื้อนั้นบ่ได้ไปย้อนว่ามีเงินว่าสิไปเอาเบี้ยบักพริกนี่ล่ะ ว่าเงินบ่นั่นเงินหน่อยบ่ไปเงิน300-400มันไปบ่พอสิได้หยัง
เห็นนั่นก็อยากได้เห็นนี่งามก็อยากเอา
อันไปเห็นบัดนี้มันงามสิเอาแต่บักพริกบ่เอาดอกบักเขือน่ะ
เหลือหลายแล้ว
เอาซุมใช้เขาใส่หลุมมานั่นล่ะเอามาแบ่งออกปลูกกันน่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ซุมนั้นก็แบ่งออกปลูกกันล่ะเห็นบ่มันงามแล้วเดิ
ก็ได้หลายคือเก่าล่ะ
ผมบ่มีเงินไปเอาซื่อๆ ก็เลยบ่ไปมื้อนี้ มีเงินวาง500ก็สิไปอยู่
ผู้ใดก็พ่อกระเทิน
สิไปก็ย้านมันหมดจากปากเจ้าของ เงิน100 200นี่แต่ว่าเขาสิโอนมาให้เนาะ ขายไข่ก็ได้แต่ทอขายไข่
โอนมาให้หลายปานใดล่ะ
ฮะ
โอนมาให้หลายปานใด
ก็โอนมาทอเก่ามันนั่นล่ะก็10,000คือเก่า
มันก็ยังดี บักขวดก็ขวดติยายมันขวดหลายบักอันนี้ก็ได้
บ่โอนสิได้ บ่โอนก็ จักสิให้กูกินหยังล่ะเนาะ ก็มีอยู่ล่ะซ้ำสิกินนั่น ซุมเขาโอนมาให้ซุเที่ยกูก็เอาไปไว้บ่แม่นหยังดอกกูบ่แม่นว่ากูใช้เบิดเดะกูก็ ห่าเที่ยกูบ่อยู่ดีมีแรงกูก็สิบ่มีเงิน กูเลยเอาเข้าไปไว้กูก็เลยบ่อยากถอนซุมนั้น มันได้ฝากแล้วก็เลยบ่อยากถอนเพราะว่าของก็ฝากเนาะ บ่แม่นว่าใช้เปลืองดอกก็ฝากไว้อยู่นั่นล่ะห่าเที่ยเจ้าของบ่สำบาย เราก็หากินไปจั่งซี้ล่ะ มันว่าจั่งใดมันก็ได้ให้กูอยู่แล้วล่ะซุเดือนบักเท่น่ะมันบ่คือบักโก้ มันบ่ได้ลืมคุณพ่อแม่ดอกบักอันนั้น ได้มากูก็แบ่ง ไว้นำแหน่ก็ซื้อกินนำแหน่นั่นล่ะ
อืม
คันเรา